ในตอนเด็กพ่อของโนเคยเล่าถึงเรื่องวีรชนผู้ปราบมังกรให้กับโนฟัง มังกรที่มีนิสัยไม่ดีจะถูกเรียกว่ามังกรชั่วร้าย และมนุษย์ที่สามารถปราบมังกรลงได้จะถูกเรียกว่านักฆ่ามังกร ซึ่งร่างกายทุกส่วนของมังกรถือว่าเป็นสิ่งมีค่า เพราะของเหล่านั้นถือเป็นวัตถุดิบที่ดีในการทำอาวุธและยา ดังนั้นถ้าหากมีมังกรตายที่ไหน ก็จะทำให้เมืองแห่งนั้นร่ำรวยขึ้น ผู้คนก็เลยกล่าวขานนักผจญภัยที่ปราบมังกรได้ว่าวีรชนนักฆ่ามังกร โนที่ได้ยินแบบนั้น ก็อยากจะเป็นวีรชนกับเขาบ้าง ตัดมาที่ปัจจุบัน ในระหว่างที่พวกโนกำลังเดินทางกลับไปที่อาณาจักร โนนั้นก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างอยู่บนฟ้า ลินกับอิเนสที่หันไปดูก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไร แต่ในชั่วพริบตามังกรสีดำขนาดใหญ่ก็ได้โผล่ออกมา ลินที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ เพราะมังกรตัวนั้นคือมังกรปีศาจแห่งภัยพิบัติ เหล่าประชาชนที่เห็นมังกรก็ต่างพากันแตกตื่น เรนนั้นก็สั่งการให้พวกทหารพาประชาชนทุกคนอพยพออกไปให้หมด อย่าให้มีใครหลงเหลืออยู่ในเมืองแม้แต่คนเดียว ทางด้านหกศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ออกมารับมือกับพวก monster ที่ปรากฏตัวออกมาภายในเมือง ซึ่งการต่อสู้นั้นก็ตึงมือแบบสุดๆ ทางด้านกิลเบิร์ตก็ขอให้ราชารีบอพยพ ด้วยมังกรที่ตัวใหญ่ขนาดนั้น พวกเราไม่มีทางสู้ไหวแน่ ราชาก็ได้บอกให้กิลเบิร์ตไปปกป้องประชาชนเถอะ ส่วนตัวข้าจะอยู่ที่นี่ ข้านั้นมีสิ่งที่ต้องทำอยู่ ตัดมาทางด้านลีน ลีนกับอิเนสก็ได้ประเมินสถานการณ์จากระยะไกล อิเนสก็บอก หากมังกรนั้นปรากฏตัวออกมาแบบนี้ พื้นที่บริเวณโดยรอบจะต้องพังพินาศอย่างแน่นอน ดูท่าว่าตอนนี้คงจะเร่งอพยพคนในเมืองอยู่ แต่ลีนก็บอก แม้จะทำการอพยพ แต่ท่านพ่อนั้นคงจะเลือกที่จะเอาตัวเข้าปกป้องประชาชนแน่ค่ะ แต่ต่อให้เป็นท่านพ่อก็คงไม่มีทางสู้กับเจ้าตัวแบบนั้นได้หรอกค่ะ ทุกอย่างมันสายไปแล้ว ท่านพ่อได้โปรดหนีไปเถอะค่ะ แต่แล้วในตอนนั้นโนก็ได้พูดขึ้นมาว่า นั่นน่ะหรอมังกรน่ะ ตัวใหญ่จังเลยแฮะ ซึ่งโนก็เพิ่งจะเคยเห็นมังกรเป็นครั้งแรก โดโรที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ ไอ้เจ้าตัวที่สู้ด้วยเมื่อกี้ก็เป็นมังกรนะครับ โนก็บอก ท่านพ่อกับท่านพี่ของลีนก็ยังอยู่ในเมืองไม่ใช่หรอ ลีนนั้นก็ตอบรับ ทั้งสองคนน่าจะยังอยู่ในเมืองแน่ ตอนนี้เราคงกลับไปไม่ทันแล้วค่ะ แต่โนก็บอกไม่หรอก ถ้าหากวิ่งไปแล้วก็ทันแน่ ลีนที่ได้ยินแบบนั้นก็งง วิ่งไปงั้นหรอคะ ระยะทางขนาดนี้เนี่ยนะ โนก็บอกใช่ หากใช้เจ้านั่นเหมือนในตอนที่สู้กับกอบบินระก็ รับรองว่าไปทันแน่นอน ลีนก็บอก จะว่าทันมันก็อาจจะทันอยู่หรอกค่ะ แต่ว่าแรงกระแทกมันนั้นแรงมากเลยนะ อาจารย์จะไม่เป็นไรอย่างนั้นหรอคะ โนก็บอก หากว่าใช้ดาบเล่มนี้แล้วก็ รับรองว่าไม่เป็นอะไรแน่นอน เมืองนั้นและพ่อของลินเองก็ช่วยเขาเอาไว้ อย่างน้อยเขาก็อยากจะทำตัวให้มีประโยชน์หน่อย ถ้าแค่พาตัวหนีออกมาแล้วก็ เขาอาจจะทำได้ก็ได้นะ ลีนที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกสมเพชตัวเอง ที่เธอเอาแต่คิดว่ามันไม่ทันการแล้ว แต่อาจารย์กลับบอกว่าทันแน่นอน จริง ๆ แล้ววินบลาสไม่ใช่สิ่งที่จะใช้ใส่คน แต่ว่าอาจารย์โนนั้นไม่ใช่คนที่จะตัดสินด้วยสามัญสำนึกแคบๆของเราได้ สิ่งที่อาจารย์อยากบอกก็คือไม่จำเป็นต้องลังเลอย่างนั้นสินะคะ โนที่ได้ยินแบบนั้นก็งงว่าที่ลีนพูดนั้นหมายความว่ายังไง ตัดมาที่ราชา ราชานั้นก็นึกโกรธและสมเพชตัวเองที่เขาเจรจาไม่สำเร็จ จนทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ราชาก็แค้นใจจักรวรรดิมาก ที่จักรวรรดิต้องการเขาวงกตจนทำเรื่องอุกอาจแบบนี้ โดยไม่สนใจชีวิตของประชาชน จากนั้นราชาก็ได้ขึ้นไปที่ยอดหอคอย เพื่อที่จะรับมือกับมังกรปีศาจแห่งภัยพิบัติ พอขึ้นมาถึงยอดหอคอย ราชาก็ได้นึกถึงลีน ราชานั้นก็คิด ในเวลาแบบนี้ข้ายังเป็นห่วงลูกสาวอยู่อีกหรอ ตัวข้าอาจจะไม่เหมาะที่จะเป็นราชาจริง ๆ ก็ได้ เพราะตัวของข้านั้นเหมาะกับเส้นทางการต่อสู้แบบนี้มากกว่า ซึ่งในตอนนี้มังกรปีศาจแห่งภัยพิบัติก็กำลังเดินไปยังหอคอยที่ราชาอยู่ ตัดมาทางด้านโน ในตอนนี้ลีนกับอิเนสก็กำลังเตรียมตัวที่จะใช้ Wind Blast อิเนสก็ได้ใช้โล่ศักดิ์สิทธิ์สร้างเป็นทรงกระบอก ทางด้านลีนก็ได้ร่ายเวทมนต์เสริมซ้อนทับกันหลายชั้น โนที่เห็นแบบนั้นก็เริ่มกังวลว่าลีนนั้นจะทำอะไร แบบนี้มันไม่เห็นจะเหมือนกับคราวก่อนเลย ในตอนนั้นลีนก็ได้บอกเอาเลยนะคะอาจารย์ แรงกระแทกในครั้งนี้มันเทียบกับครั้งก่อนไม่ได้เลยนะคะ ลีนก็ได้ทำการร่ายเวทมนต์ Wind Blast ซ้อนทับกันหกชั้น พอลีนร่ายเวทมนต์จบ ก็ได้มีแรงลมมหาศาลกระแทกไปที่โน จนโนได้หายวับไปในพริบตา ตัดมาทางด้านราชาที่กำลังเผชิญหน้ากับเจ้ามังกร ในตอนนี้เจ้ามังกรก็กำลังจะพ่นลำแสงใส่ราชา ราชาที่เห็นแบบนั้นก็ได้ชักดาบเวทระเบิดออกมา ซึ่งดาบนี้สามารถอัดพลังเวทเข้าไป และทำให้เกิดแรงระเบิดอันมหาศาลได้หกศักดิ์สิทธิ์ที่เห็นแบบนั้นก็คิด นี่องค์ราชาคิดที่จะสละชีวิตตัวเองงั้นหรอ และในตอนที่เจ้ามังกรกำลังจะยิงลำแสง จู่ๆ ก็ได้มีเสียงพูดขึ้นมาว่า parry พร้อมกับโนที่ปรากฏตัวออกมา และได้ทำการ parry ใส่เจ้ามังกรทำให้เจ้ามังกรยิงลำแสงขึ้นฟ้าจนทำให้ราชารอดชีวิตมาได้ ทุกคนที่เห็นแบบนั้นก็ต่างพากันตกใจว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น เจ้ามังกรที่ถูก parry ไปก็ถึงกับลงไปนอนกองกับพื้น เจ้ามังกรนั้นก็งง นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับข้าทำไมตัวของข้าถึงได้ลงมานอนคลุกฝุ่นแบบนี้ เป็นเพราะเจ้านั่นอย่างนั้นหรอ เจ้าสิ่งมีชีวิตกระจ้อยล่อยตัวนั้นมาขัดขวางข้างั้นหรอ ผู้แข็งแกร่งจะปกครอง และเหยียบย่ำผู้อ่อนแอ นั่นคือกฎเหล็กของโลกใบนี้ อภัยให้ไม่ได้ เจ้ามังกรก็ได้ใช้หางโจมตีใส่โน แต่โนก็ได้ parry จนเจ้ามังกรล้มไปอีกรอบ เจ้ามังกรก็ยิ่งไม่เข้าใจว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งตอนนี้โนก็มีท่าทีที่เคร่งขรึมเป็นอย่างมาก เพราะก่อนหน้านี้เขาคิดว่าเขาจะตายไปซะแล้ว เพราะ skill Wind Blast ของลีนนั้นมันรุนแรงมาก จนโนที่ถูกยิงไปตอนแรกก็ถึงกับหมดสติ แต่เคราะห์ยังดี เพราะในขณะที่กำลังปลิวอยู่นั้น ขาของโนก็ได้ไปสะดุดกับหิน จนทำให้ตัวหมุนจนเขาได้สติกลับมา จากนั้นโนก็ได้ใช้ skill เสริมแกร่งร่างกาย และรีบวิ่งมุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงทันที โนนั้นก็คิด เกือบไปแล้วไง ดีนะที่ได้สติกลับมาได้ แต่พอรู้ตัวอีกทีโนก็ได้วิ่งมาถึงกำแพงเมืองแล้ว โนก็ได้ใช้ skill เสริมแกร่งไปที่เท้า และกระโดดขึ้นเหนือกำแพง และพอลอยพ้นกำแพงมาโนก็ได้เจอเจ้ามังกรที่กำลังจับปล่อยลำแสง ซึ่งในตอนนี้โนก็กำลังพุ่งตรงไปหาเจ้ามังกรแบบไม่ได้ตั้งใจ โนที่เห็นแบบนั้นก็คิดซวยละ ถ้าเป็นแบบนี้มีหวังชนแน่ โนก็ได้ใช้ skill parry ทำการ parry หัวเจ้ามังกรไป ซึ่งในตอนนี้โนนั้นก็คิด ไม่น่าทำแบบนี้เลย ไว้คราวหน้าบอกลีนดีกว่าว่าแบบนี้ไม่เอาแล้ว ในระหว่างที่คิดอยู่นั้น โนก็ได้ทำการฮิวตัวเองไปด้วย ในตอนนั้นเจ้ามังกรก็ได้ลุกขึ้นมา และคิดที่จะโจมตีโนอีกครั้ง ซึ่งในตอนนี้ลีนอิเนสและโลโรก็ได้มาถึงที่เมืองแล้ว อิเนสก็คิดที่จะใช้จังหวะในตอนที่โนกำลังต่อสู้กับเจ้ามังกรไปช่วยราชาออกมา แต่แล้วในตอนนั้นโลโรก็บอก ระวังข้างหน้านะครับ ซึ่งข้างหน้าก็มีเศษซากของอาคารลอยมาทางพวกลีน อิเนสที่เห็นแบบนั้นก็ใช้โล่ศักดิ์สิทธิ์ป้องกันเอาไว้ได้ทัน ซึ่งนี่ก็เป็นฝีมือของ Goblin Emperor ลีนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ ถึงแม้ว่าจะเป็นกอบบิน Emperor ที่ตัวเล็ก แต่มันก็คือกอบบิน Emperor อีกทั้งก็ยังมีถึงสามตัว ลีนก็คิด สถานการณ์แบบนี้ หากเป็นอาจารย์โน อาจารย์จะทำยังไงกันนะ และในตอนนั้นลีนก็ได้บอกกับอีเนส ไม่ต้องกลัว พวกมันก็แค่กอบบิน อีเนสที่ได้ยินแบบนั้นก็คิด ถ้าหากเทียบกับเจ้ามังกรแล้ว กอบบินพวกนี้ก็แค่กอบบินธรรมดา ลีนกับอีเนสก็ได้เข้าต่อสู้กับกอบบินด้วยความใจเย็น ลีนก็ได้ใช้เวทมนต์น้ำแข็งโจมตีใส่พวกกอบบิน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถทำอะไรพวกกอบบินได้ และในตอนที่พวกกอบบินกำลังจะโจมตีโล่ศักดิ์สิทธิ์ โลโรก็ได้พูดขึ้นมาว่า ขอโทษนะ จงหยุดนิ่งอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวนี้ พอพูดจบเจ้ากอบบินทั้งสามตัวก็ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ ลีนที่เห็นแบบนั้นก็บอกให้อีเนสปลดโล่ศักดิ์สิทธิ์ออก และได้ใช้เวทมนต์แช่แข็งกอบบินทั้งสามตัว จากนั้นอีเนสก็ได้เปลี่ยนโล่ศักดิ์สิทธิ์ให้กลายเป็นดาบ และใช้ดาบนั้นจัดการกับกอบบินทั้งสามตัวไปได้ ลีนนั้นก็ทึ่งในฝีมือของอีเนส เพราะอีเนสไม่ได้มีแค่ฉายาโล่ศักดิ์สิทธิ์เพียงเท่านั้น แต่เธอยังมีฉายาดาบศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย นอกจากนี้ก็ยังมีโลโร โลโรสามารถควบคุมกอบบิน Emperor ทั้งสามตัวได้ เนี่ยนะหรอพลังของเผ่าปีศาจ ถึงแม้ว่าเด็กคนนี้จะกลัว แต่ก็ยังดึงความกล้าหาญออกมา เพื่อที่จะปกป้องทุกคนเอาไว้ ลีนก็ได้บอกอีเนสและโรโร พวกเรารีบไปกันเถอะค่ะ ตัดมาทางด้านโน ในตอนนี้โนก็ได้ parry การโจมตีของเจ้ามังกรไปเรื่อยๆ เจ้ามังกรก็ได้บ่น ทำไมทำไมกัน ข้าไม่เข้าใจจริงๆ กรงเล็บของข้าไม่ควรจะมีรอยร้าวได้สิ ทำไมตอนนี้เกล็ดและกรงเล็บของข้าถึงได้เกิดรอยแผลมากมายขนาดนี้ มันจะต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ซึ่งเจ้ามังกรก็ได้บินขึ้นไปบนฟ้า และเตรียมที่จะยิงลำแสงใส่โน ทางด้านโนก็คิด ดาบนี้มันสุดยอดจริงๆ ไม่ว่าจะฟันเท่าไหร่ก็ไม่บิ่น หรือมีรอยร้าวเลยแม้แต่นิดเดียว หากเป็นตอนนี้ละก็ เราอาจจะใช้ดาบนี้เอาชนะเจ้ามังกรตัวนี้ได้ก็เป็นได้ ทางด้านเจ้ามังกรที่ชาร์จลำแสงเสร็จก็ได้ปล่อยลำแสงใส่โน แต่โนก็สามารถ parry ลำแสงนั้นให้ขึ้นไประเบิดอยู่บนฟ้า ทุกคนที่ได้เห็นแบบนั้นก็ถึงกับอึ้งไปตามๆกัน เจ้ามังกรที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับช็อก นี่มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน จากนั้นเจ้ามังกรก็ได้บินลงมาประจันหน้ากับโนอีกครั้ง เจ้ามังกรก็ได้ร้องคำรามออกมา ทางด้านโลโรที่ได้ยินแบบนั้น ก็รู้ได้ในทันทีว่าเจ้ามังกรนั้นกำลังโกรธ ราชาที่เห็นแบบนั้นก็คิด มังกรเป็นเผ่าพันธุ์ที่หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีมาก และยิ่งเป็นมังกรปีศาจแห่งภัยพิบัติตัวนี้แล้ว มันย่อมไม่สงสัยในความแข็งแกร่งของตัวมันเอง แต่สภาพในตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้ามังกรจะเป็นผู้อ่อนแอ และเป็นสิ่งมีชีวิตที่กระจ้อยร่อยซะเอง ซึ่งเจ้ามังกรนั้นก็รับไม่ได้ และได้พุ่งเข้าไปโจมตีโนอีกครั้ง โนนั้นก็ใช้ skill parry จนทำให้เล็บของเจ้ามังกรนั้นหักไป เจ้ามังกรที่เห็นแบบนั้นก็ได้ล้มลงตรงหน้าของโน และยอมเชื่อฟังโน ซึ่งโนนั้นก็ไม่รู้ตัวว่าเขาได้ทำอะไรลงไป ในตอนนั้นโนก็ได้เหลือบไปเห็นเล็บของเจ้ามังกรที่หักอยู่ โนก็ได้นึกถึงเรื่องเล่าที่พ่อเคยเล่าให้ฟังในสมัยเด็ก ทุกชิ้นส่วนของมังกรนั้นเป็นวัตถุดิบชั้นดีที่ใช้ในการทำยาและอาวุธ ที่ที่สามารถล้มมังกรได้นั้นจะเกิดความร่ำรวย ซึ่งผู้คนก็ต่างเรียกนักผจญภัยที่สามารถเอาชนะมังกรได้ว่าวีรชนนักฆ่ามังกร โนที่นึกได้แบบนั้นก็คิดที่จะจัดการกับเจ้ามังกร แต่พอโนได้เห็นหน้าของเจ้ามังกรที่มองเขาตาแป๋วก็คิด ดูท่าว่าเราจะเป็นวีรชนไม่ได้แฮะ โนก็ได้เอาดาบปักลงพื้นและนั่งลงอยู่ตรงหน้าเจ้ามังกรด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม ลีนที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ ดูเหมือนว่าเจ้ามังกรนั่นจะไม่คิดสู้แล้ว โลโรนั้นก็ช่วยยืนยัน ทั้งสามคนที่เห็นแบบนั้นก็รีบวิ่งไปหาโน ซึ่งราชาก็ได้ยืนดูเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่บนหอคอย <laughs>